อ่ะ อันนี้อายุสามวันนะครับ สำหรับถั่วฝักยาวนะครับ สี่วันสี่วันลืมไปอีกวันนึง <laughs> ในสี่วันเมื่อขึ้นน้ำเนาะ ต้นไหนที่ไม่ค่อยโดนน้ำก็จะขึ้นช้าหน่อย ความชื้นน้อยไปนิดนึง ขึ้นช้านะครับ เนี่ยครับ สำหรับถั่วฝักยาวนะครับ สามถึงสี่วันก็เริ่มงอกแล้วเหมือนถั่วงอกเราเลย เรามาดูต้นที่มันยังไม่ขึ้นนะครับเป็นเพราะอะไรฮะ นี่ยังไม่ขึ้นเลย เพราะเขาไม่โดนน้ำ
แห้งเกิน
สายตันครับ
เออ
ตอนนี้ต้องใช้เข็มแทง ไปแล้วอันนี้คือแทงแล้ว เขายังไม่ขึ้น ดูพนักงานเราครับอายุเท่าไหร่ครับลุง
ห้า หกกว่า
หกฟาหกขวบ
เจ็ด
อ๋อหกเจ็ดอ๋อ <laughs> ขอโทษครับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อย่างอื่นดีอยู่ครับ โอ้นี่วิธีการทำเกษตรเนาะ
เจ็ดแล้วจ้า
ปลูกไว้สามวันวันที่สี่วันนี้มาขึ้นขึ้นน้ำ ปล่อยแห้งตั้งหลายวัน แล้ววันนี้มาดูผลงานครับ หลุมที่ไม่ขึ้นเพราะว่าน้ำมันไม่ไหลครับสายมันตันครับนี่นี่เพิ่งเจาะไปนะครับ เนี่ยครับ ที่งอกสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับหน้าตาเขา ใช้สายเก่าครับ ไม่มีตังค์ซื้อสายใหม่ ก็เริ่มใช้แบบนี้ฮะ